สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องนะครับ ที่ติดตามรับชมอยู่ทางช่องของเราทุกท่านนะครับ เมื่อนี้แอดมินนะครับพอเฮงสิพาพี่น้องนะครับมาตามตัวเลขแนวทางของคุณยายทองใบนะครับคุณยายทองใบงวดก่อนเพิ่นก็ให้สามสี่เก้าศูนย์เจ็ดแล้วก็สามเจ็ดนะครับปรากฏว่า มาออกชุดกลางนะครับ อ่ามาออกเออเจ็ดศูนย์เก้านะครับเจ็ดศูนย์เก้ากันเขาตัดกับของสีเขาเก้าเจ็ดเจ็ดเก้านะครับเนาะอ่าคันผู้ตัดก็โชคดีอยู่งวดนี้คุณยายเพิ่นฝันดีแล้วไปเนาะ อ่า สิพาลูกหลานโชคดีเพราะว่าเพิ่นได้ตัวดีไปเนาะเกี่ยวกับความฝันของเพิ่นนะครับคุณยายเพิ่นฝันก็สิอยู่ประมาณนี้เฮาเตียวนะครับเด้อความฝันของคุณยายครับ อืม เดี๋ยวสิพามาถามความฝันของคุณยายนะครับสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
บัดนี้นี่ก็หลายมื้อแล้ว
เออหลายมือ
แต่มาเยี่ยมคุณยายนะครับมาเยี่ยมคุณยายคุณยายก็บอกว่าท่านได้ฝันอ่าก็บ่ฝันก็บ่เป็นหยังให้คุณยายเพิ่น
ฝันแล้วบาดนี้
พักผ่อนจักหน่อย งวดนี้ก็ฝันแล้วบ่
ฝันแล้ว
โอ้ฝันแล้วฝันเป็นแต่ได้โชคไล่ลาภ
เออก็สิได้เยอะคือ
ยังไงบ่นอ นะ
สิได้เยอะดอก สาธุขอให้เป็นความจริงเด้อเทพบุตรเทวดาอินพรหมสาธุ
งวดนี้ งวดนี้ให้ทุนลูกหลานคืนเนาะคุณยายเนาะ
แม่น
ผู้ติดตามผู้เบิ่งอยู่เอาพี่น้องเข้ามาแล้วก็กดได้กดแชร์เป็นกำลังใจให้คุณยายได้เด้อนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นำเพราะว่าคุณยายเพิ่นได้ความฝันเพิ่นก็สิบอก
เออ อืม
ลูกบอกหลานบอกทางช่องของเขาให้นำมาเผยแพร่ให้เป็นแนวทางความฝันบางเทื่อก็เป็นความจริงบางเทื่อก็เป็นโชคลาภบางเทื่อก็บ่เป็นแต่ว่างวดงวดที่ผ่านมานี่ก็เข้าอยู่เด้
อืม เป็นสั่น เขาอยู่มันทาง
เจ็ดศูนย์เก้ามันมีตัวกันเนาะ
นั่นบ่เป็นเออ เฮ็ดบ่
มีศูนย์มากัน
เฮ็ดบ่เขาบ่ถือสูตรกันยังมามันเป็นจังไดล่ะ ว่าเออให้แม่เว้าเรื่องฝันบ่บานนี่
เข้าอยู่อ้าว เอาอันบัดที่นี่ก็สิถามเอางวดใหม่คืองวดวันที่หนึ่ง
เออ
มีนาคมนี่เนาะงวดวันที่หนึ่งมีนาคมใกล้สิฮอดนี่คุณยายฝันว่าจังใดเนาะสองสามมื้อมานี่ครับ
อืม แม่ฝันแล้วฝันว่าแม่ได้ถวย
ถวย
จักมาได้มาจังไหนแต่ว่าใส่ถุงสิบห้าใบ หิวอันตอนอันตอนอยู่ผู้ใดอยากได้น้ำแม่ก็บ่ให้
อืม
เออแม่บ่ให้ผู้ใดสิบห้าใบ
ครับ
แม่ก็ได้คือว่า เก้าหนึ่งหาแม่คือว่าเดียวนี่
อ๋อจังไหนคุณยายจะค่อยตีเก้าหนึ่งห้า
แม่เป็นเก้าคือว่า
โอ้ผู้เฒ่านี่เป็นเก้า
อืม แม่ที่ตีเก้าหนึ่งหากับหาหนึ่งหาคือว่าเดียวนี่
เพราะว่าถ้วยสิบห้าใบ
มึง เออหิวอันตอนอยู่นี่
อืมหิวใส่มือเอาเอาใส่ถุงหิวใส่มือบ่ครับ
สันดอก เออหิวอันตอนอยู่ก็ได้
อืม
คือว่า หาหนึ่งหาบ่หรือมันเก้าหนึ่งหาว่าสัน
อืม
แม่ก็จะเอาจังสี่ล่ะคือว่า
เป็นศูนย์น้ำก็ได้ดิเนาะ
เออแล้วแต่
เพราะว่าถ้วยมันปากมันกลมๆเป็นศูนย์หนึ่งห้าก็ได้เก้าหนึ่งห้าก็ได้แต่ว่ากันคุณยายเป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะเป็นแปดเด้
อืม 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 เออเป็นยังไงก็ว่าที่
อ่าแปดหนึ่งห้าก็เป็นได้นะ
ตีไปให้มันถูกต้องอืม
ถ้วยสิบห้าใบ มันก็มีแต่เท่านี้หมองสิตี
อืม
เพราะว่ามีแต่ถ้วยกับคุณยายดิสองอย่าง
อืมนี่ตอนนี้ <laughs> มีท้อนี่บ่มีอีหยังเลย งวดนี่บ่ บ่หลายมีตอนนี้
มีเท่านี้ความฝันมีเท่านี้
อืม เออนอนเมื่อไหร่ก็มีดไปมีดไปอยู่
บ่ได้ฝันอีกเลยมั้งครับ
บ่ บ่ฝันอีกเลย
อืม
มีมือเดียวนะ
มีมือเดียวฝันกับฝันสั้นๆจ้อๆ
อืมฝันสั่นๆจ่อๆเอาแขนๆเลยเฮาหวาน <laughs>
<laughs> เฉียนๆเลยคุณยายว่าเอาเฉียนๆเลยของวันนี้ว่าซั่น
เอาแขนๆ เอาแขนๆเลยบาดนี้
แต่ว่าให้ผมตีผมจะตี เป็นเก้าหนึ่งห้าคือคุณยายบอกเนาะ
อืม
เก้าหนึ่งห้าแล้วก็สิตี ศูนย์หนึ่งห้า แล้วก็แปดหนึ่งห้าพร้อม
อืม
เพราะว่าก็กันกันไว้กันอย่างที่
อืม
กันว่าผู้เฒ่าผู้หญิงอาจจะเป็นแปดก็ได้หรือเป็นเก้าเลยก็ได้
อืม อืม
บัดที่นี่ก็ศูนย์นี่ก็สิ ปากถ้วยมันกลมๆเนาะ
อืม ยังก็คิดอยู่อันนั้นก็ได้ปากปากสวยมันกบ
ศูนย์หนึ่งห้าก็เป็นได้
อืม
คือจังงั้น
คิดอยู่
หลานฝันเนี่ยเห็นว่าต้มไข่ตะกี้
อืม
ไข่มันกลมๆมันนี่ที่เข้ากันอยู่
อืม อืม
ความฝันของคุณยายนี่เพิ่นฝันซ้ำนั่นเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็ติด ติดตามเบิ่งนะครับพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ
ซ้ำนั่นล่ะ ฝันแขนๆเลยบาดนี่
อืม เฉียนๆเลยโอ้คุณยายเพิ่นเบิ่งท่าทางแล้วเพิ่นมั่นใจครับเด้อพี่น้องเนี่ย <laughs> มั่นใจครับเพิ่นว่าเฉียนๆ
โอ้ ยงอดบ่หันแม่จะแม่น ขายหนาคักกันยังวะ
โอ้ยบ่ขายดิคุณยายมันหันเข่าดิเรียกเข่าแต่ว่าคนก็สิไปงมน้ำสองโตผู้หลาย
คน เออคนคนเอาว่าเป็นซื่อๆคือว่า
ครับ บ่มาเอาบ่บ่เอาสามโตตัดออก
อืมแม่น
คันตัดออกนี่ก็คือเลยนะ
อืม
แต่ว่าก็มีพี่น้อง หลายคนอยู่เพิ่นก็ถือจุดองถือบ่หลายถือห้าบาทสิบบาทเพิ่นว่าโอ้
อืมก็สร้างเขา
บ่พอสิได้ปั่นคุณยายใส่เอางวดหืน้างวดหน้าเพิ่นว่า
อ ม ให้เพิ่นเอาซะ
อืม ให้โชคดีลูกหลานโชคดีก็ดีใจเนาะคุณยายเนาะ
มันได้หน่อย อืม
ได้เฮ็ดบุญเนาะ
อืม
อาเทียผู้ขาดผู้เขิน
ยังอยากให้ถือตัว
อืมอาเทียผู้ขาดผู้เขินบ่มีเงินใส่
อืม อยากให้ถืออยากให้ถือยังว่า
ได้ความฝันของคุณยายไปไปโชคดีเพิ่นมีเงินซื้อปลาทูย้อนอยู่เด้ <laughs> เออ
แม่น แม่นอยากให้ถือเป็นยังวะ
อยากให้โชคดีครับบ่อยากให้โชคดีก็บ่มานั่งเว้าสู่ฟังหรอกเนาะคุณยายเนาะ
แม่นแม่น
เออ อุบไว้แต่ซื้อตะลูกตะหลานในเฮือนนี่ก็ได้
เออ
อันนี้คุณยายเพิ่นก็แบ่งปันนะครับเพิ่นบ่แพงดอก
อืม อีเสียงมันก็ได้มีแปดจังมาคุยเรามีแปดมีห้ามีหนึ่งว่าซั่น
อืม บ่
ของใหญ่เพิ่นมาสอนให้ฟัง
อ๋อ มีแปดมีห้ามีหนึ่ง
อืม ยายแสงนั่นก่อน
อืม ครับ
ว่าสิบแปดสิบห้าเพิ่นนั้นมันว่า
ครับ
เออมันตีใส่กันสามตัวก็บ่จัก้
โอ สามตัวเขาเจ้าสิหมุนออกไปเลยตัดใส่กันไหมเนาะ
คือมันสิเอา อืมมันสิเอาแปดหนึ่งห้าก็บ่จักอีแสงก็ได้
แม่น
ไปจังซี่ก็คือ
แต่ว่า
ค่อย
คัน
ค่อยก็ได้ตัวเดียวกับเจ้าละแม่เพิ่นโทรมาบอกกับแม่
โอ้เพิ่นว่า
อืม
ก็จะได้ออกไปเรียนน้ำเพิ่นอยู่ดอกเพิ่นมีความฝันจังใดเพิ่นยังค่อยได้ว่าเป็นตีเป็นแปดหนึ่งห้า
อืม อืม
มันไปใกล้กันเท่าที่บัดเนี่ย
อืม
แปดหนึ่งห้าเก้าหนึ่งห้าเนาะ
อืมก็ก็ได้คือกันกับเจ้าละแม่ว่าซั่นว่า
ครับ ถ้าผมตีของคุณยายเนี่ยผมก็ตีเป็นแปดหนึ่งห้าน้ำเนาะ
อืม
เพราะว่าผู้เฒ่าผู้หญิง อาจจะเป็นแปดก็ได้หรือเป็นเก้าเลยก็ได้
อืม
เก้าหนึ่งห้าแปดหนึ่งห้า
เออแม่นั่งไปนั่งมาแม่จะปวดแขนปวดขา
นะครับ อ่ะ ปวดขาก็เหยียดออกตัวคุณยายเหยียดออกเหยียดออกอย่าไปคูนไว้แล้วกันปวดละ ตามสบายตามสบายครับธรรมดาละ
ตั้งแต่ ปวดขา ปวดจัก
แต่ ผู้น้อยๆผู้น้อยนุ่มช่วยแล้วกันปวดละ ตามสบายตามสบายครับธรรมดาละ
ตั้งแต่ ปวดขา ปวดจัก
แต่ ผู้น้อยๆผู้น้อยนุ่มซุ่มกำยังปวดอยู่ที่ว่าจังกินข้าวกับว่าเอี่ยมเด้ <laughs>
เป็นหายไปแล้วอะขี้ได้ค่ะ
ครับ
ของแม่ใหญ่
ลูกหลานมาเสี่ยวหยังเนาะเว้าสู่ฟังตีย่านบ่ฝันตี
เออเออย่านบ่ฝันเป็นยังไง
ก็จนซื้อเลขทอง
ฝันคือเก่าล่ะคุณยายขนาดเฮาสิมี
อืม
โอ้นั่นฝันหยังบ่บ่จักเลย
โชค มีดวง
ข้อยข้อยฝันว่าอั่นพระครูอั่นไปออกไปหาหาข้อยอยู่นะ
อืม
แต่ว่าอั่นเพิ่นขี่รถอั่นสมหวังออกไปหา
อืม
รถสมบังเลขหยังล่ะ
อ่า ความฝันของยายทองใบ
เก้าหา
โอ
ข้อยเลยมาซื้อเก้าหนึ่งห้า
้ ว่าคือเข้ากัน
งวดนี้ก็ตีเป็น
แต่ว่ามันเข้ากับของแม่ใหญ่
แปด
เรียกบอกสมบังที่
หนึ่งห้า
บ่ได้ หมู่ข้อยบ่ทันได้เว้ากันจักเที่ย
เก้าหนึ่งห้า
ว่าท่านมาก็เว้า
อำไว้คือหยังพูดกูก็ได้
ศูนย์หนึ่งห้า นะครับ
ข้อยก็อำข้อยบ่ได้เว้าพื้น
เดี๋ยวจดแล้วนะครับบัดที่นี่เสี่ยวพี่น้องเบิ้งนะครับเด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้หรือว่าจดไว้นะครับเด้ออันนี้ความฝันของคุณยายทองใบเนาะครับเนาะพี่น้องก็เคยโชคดีกับเพิ่นอยู่
สองโตกับสี่ห้าสามโตเก้าหนึ่ง
ต้นตำรับสามโตแตกนะครับ งวดนี้ก็ที่สามโตแตกนะครับ นี่คือความฝันของเพิ่นเพิ่นฝันว่าเพิ่นได้เอ่อได้ถือถุงถ้วยนะครับ เพิ่นเอาถ้วยใส่ถุง หูหิ้วนะครับถุงกอบแก๊บเขาเนี่ยให้คุณยายถือไปมีถ้วยอยู่สิบห้าใบนะครับ คุณยายเพิ่นได้ตีเก้าหนึ่งห้า เพิ่นว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าแต่ว่าแอดมินว่าเพิ่นเป็นผู้เฒ่าผู้หญิงก็เลยลดแต้มลงแต้มหนึ่งเป็นแปดหนึ่งห้านะครับ ศูนย์หนึ่งห้านี่ก็มาจากปากถ้วยนะครับเป็นวงกลม ก็เลยตีว่าเป็นศูนย์หนึ่งห้าน้ำนะครับ พี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ เอาลืมเขียนงวดให้ เอาไม่ค่ะนะ งวด งวดวันที่หนึ่ง มีคอ
ไอ้พูดคือเอาถือใจ
หกห้านะครับ อ่ะ นี่นะครับ อ้าวขึ้นมาอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ความฝันของคุณยายทองใบนะครับต้นตำรับสามตัวแตกของเฮา บ่ตามบ่ได้นะครับเพราะว่าคุณยายเพิ่นฝันดีฝันแม่นตลอดนะครับ จอมฝันแม่นแห่ง จังหวัดกาฬสินธุ์คือกันผู้หนึ่งนะครับ กันได้ฝันเราบ่มีพลาดนะครับ งวดนี้ฝันอย่างเดียวฝันเที่ยเดียวฝันคอรอฝันสั้นๆนะครับ พี่น้องก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจคุณยายได้เด้อนะครับ มีผู้ตามผู้ติดตามหลายๆผู้ใดอยากกระทำบุญกับคุณยายก็โทรมาหาพ่อเฮงนะครับ เด้อ คุณยายเพิ่นบ่มีดอกบัญชีนะครับผ่านทางช่องของเฮาได้รับรองว่าถึงมือคุณยายร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณยายเพิ่นก็ บ่มีแนวให้นะครับก็มีแต่ความฝันนี่เรามาฝากพี่ฝากน้องนะครับ เดี๋ยวเสกคุณยายเพิ่นเว้าฝันอีกรอบนึงนะครับ อ่ะเอาคุณยายย้อนความฝันอีกจักรอบเนาะอาเทียผู้เข้ามาทั้งที่หลังผัดอยู่บ่ได้ฟังความฝัน คุณยายฝันว่าจังไหนก็ครับ
แม่ก็ฝันว่า จักไผเอาถ้วยให้แม่แม่ก็ได้เอารวดบ่ฮู้จักเอาพัวให้
อืมบ้องจากที่มา
เออบ่ฮู้จักที่มา
ครับ
ถือหิวอ่อนตอนอยู่ถ้วยสิบห้าใบ
ถ้วยสิบห้าใบ
อืมสิบห้าใบ
อืม
แม่ก็เลยคิดว่าแม่เป็นผู้เฒ่า
อืม
ก็ได้ว่าเก้าหนึ่งหาบ่ ว่าซั่น
ครับ
ว่านี่
ครับ
แม่ก็คิดไปจังซี่ล่ะพ่อให้
อืม
ลูกหลานบ้านเมืองเพิ่นได้ฮู้นำได้นำหาที่เป็นยังบุญยังคุณสา
อันเทียเป็นยังบุญฮะเทียเป็นโชคลาภเนาะคุณยายเนาะ
เป็นโชคลาภ
สาธุขอให้ความฝันของคุณยายนี่เป็นโชคลาภให้ลูกให้หลานผู้ติดตามรับชมผู้เบิ่งอยู่ในตอนนี้เด้
ขอให้เป็น ความจริงเด้ อ
อ
ตาแหงเปียกอีกิอีกิอยู่ <laughs> โคตร
<laughs> อันบัดที่นี่คัน เลาะมือเลขสิออกให้ลูกหลานมาถามอีกเด้อเด้อหาเที่ยวฝันอีก
มาโลด
ครับ
มาโลดแม่
หาเที่ยวคุณยายฝันอีกหาเที่ยวลูกหลานไปเสี่ยงเบิ่งแล้วพอสิคุณยายเป็นที่ฝันดีอยู่ทั้งพี่นะนะสร้างความมั่นใจให้กับลูกหลานเนาะคุณยายเนาะ
อืม มาโลดบ่ว่าดอกอืม
ครับอ่าก็ขอขอบคุญขอบคุณคุณยายหลายๆเด้อขอให้อยู่ดีมีแห้งอายุมั่นขวัญยืนเด้อคุณยายโรคภัยไข้เจ็บอย่ามากำไกล
อ่า อืม
ให้ลูกหลานได้มีโชคลาภนำ
อืม
เดี๋ยวสิ